มีเพื่อนๆสงสัยนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าเลนส์ Progressive เนี่ยทำงานยังไงหรอทำไมมันถึงมองได้หมดเลยทั้งไกลทั้งใกล้ วันนี้ใหม่จะมาตอบข้อสงสัยให้เพื่อนๆกันนะคะ เลนส์ Progressive ทำงานอย่างไร ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ เลนส์ Progressive ถูกพัฒนาต่อจากเลนส์2ชั้น แบบที่มีรอยต่อที่เราเคยเห็นเป็นขีดตรงๆกัน นะคะ มีการบีบอัดค่าสายตาหลายค่าสายตาในเลนส์เดียวทำให้เราสามารถมองได้ทั้งไกล ระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้แบบไร้รอยต่อ ซึ่งในการเปลี่ยนระยะจากการมองไกลมาเป็นมองใกล้เนี่ยจะมีความ smooth มากยิ่งขึ้น จะไม่เกิดภาพกระโดดเหมือนเลนส์2ชั้นเมื่อก่อนนะคะ ซึ่งเลนส์2ชั้นแบบนั้นเวลามองไกลปุ๊บพอมามองใกล้ภาพจะกระโดดค่อนข้างมากเลยค่ะ แต่เนื่องจากตัวเลนส์มีการบีบอัดค่าสายตาจึงทำให้บริเวณด้านข้างของตัวเลนส์มีภาพบิดเบือนอยู่ ซึ่งจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างที่เราเลือกแล้วก็ความซับซ้อนของค่าสายตานะคะ ชนิดเลนส์ที่เราเลือกใช้ก็ควรจะให้สอดคล้องกับค่าสายตาของเราด้วย เพื่อความสบายตาเวลาที่เราใส่จะได้เน้นใช้งานได้ยาวๆค่ะ สงสัยสอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับเลนส์ Progressive หรือว่ามีคำถามที่อยากจะทราบ inbox เข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่หน้าร้านได้เลย ร้านของเราคือร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยนะคะ พิกัดร้านอยู่เยื้องโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ติดกับขนส่งแฟลชเอ็กเพรสร้านเป็นสีขาวทองค่ะ